สี่แสนเก้า
อ่าได้ไปกี่เดือนเนี่ยกี่เดือนเนี่ย
ตอนนี้เหรอคะก็คือหกเดือนค่ะ
หกเดือน สี่แสนเก้าตื่นเต้นไหมความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
แล้วได้อะไรจาก
จาก
droprich ไปบ้างเงินสี่แสนเก้าแล้วก็ได้อะไรบ้าง
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้เป็นรถเบนซ์ด้วยได้ไปจองเบนซ์ด้วยใช่ค่ะ
น้องมานิดเนี่ยทุกคนจบแค่ป
ตื่นเต้น
หกนะใช่ไหมนิดจบป หกนะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะก็
ใช่
วันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้หนูได้เท่าไหร่ลูกวันนี้
วันนี้หนูได้หกพันสอง
อ่าเดือนนี้ทำมากี่วันแล้วจะได้เท่าไหร่มีเดือนนี้ทำมากี่วันแล้วจะได้เท่าไหร่มีโชว์เพื่อนเพื่อนเพื่อนไหมเอามาแบ่งปันเพื่อน
นี่ค่ะ
ได้มึงไม่หมุนกล้องนะนิเดอร์
แต่
หมุนกล้องสินิเดอร์ ไม่ใช่หมุนกล้องไม่ใช่หมุนกล้องนี้อีสัตว์กดหมุนกล้องเอออ่าได้หกพันแปดวันนี้ที่จะจบเท่าไหร่อ่าทำงานมาแปดวันนี้ได้เท่าไหร่แล้วลูกเอาขึ้นมาดูดิเอา
โอ้ย เดี๋ยว ได้สาม
เลื่อนเลื่อนขึ้นไปเอามาดูรายได้ลองดูรายได้เดือนนี้สิ
ได้สาม
รายได้เดือนนี้แปดวันทั้งหมดสามหมื่นแปดโอเค
อ่ะ
มา ขอบคุณมากที่มาแบ่งปันแต่วันนี้จะจบเท่าไหร่ลูกวันนี้วันนี้
วันนี้จะจบหมื่นหนึ่ง
โอเค
แต่ตั้งเป้าไว้สอง
ไป บายบายนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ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 อ่ะน้องมานิด นะหกพัน